วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดป่ามหาธีราจารย์ ตำบลหัวดอน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี มีการประชุมขับเคลื่อน โครงการ สรุปผลงานเก่าบอกผลงานใหม่ โดยนางทรงลักษณ์ วรภัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นำทีมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตรตามแนวพระราชดำริ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณตำบลหัวดอน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี สรุปผลงานเก่า บอกกล่าวผลงานใหม่ ณ วัดป่ามหาธีราจารย์ ป่าดงใหญ่วังอ้อ โดยมีคณะผู้บริหาร ตัวแทนหน่วยงานต่างๆ เข้าร่วมสรุปงานดังนี้ หนึ่ง โยธาธิการผังเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สอง องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี สาม ท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานี สี่ สำนักงานโครงการส่งน้ำและบำรุง รักษาชี ล่างและเซบายล่าง ห้า สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุบลราชธานี หก สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี เจ็ด อำเภอเขื่องใน แปด องค์การบริหารส่วนตำบลหัวดอน เก้า องค์การบริหารส่วนตำบลกอเอ้ สิบ โรงเรียนบ้านวังอ้อยอดสังวิทยา สิบเอ็ด สำนักงานที่ดินอำเภอเขื่องใน สิบสอง วัดป่าจันทาวาสสาขา หนองป่าพงที่ สามสิบแปด และภาคีเครือข่าย ในโอกาสนี้ ท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์วชิโรภาส ได้ร่วมสรุปผลงานการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตรตามแนวพระราชดำริเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณตำบลหัวดอน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ในโอกาสที่ วัดป่ามหาธีราจารย์ครบรอบการก่อตั้ง
โอ้ยทำกันเนาะอยู่นี่เนาะ ทำทำทำ
ยี่สิบเอ็ดปี เริ่มการก่อตั้งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ไปเฝ้าเฮ็ดน้ำสิมาแล้ว
เป็นต้นมาเป็นเวลายี่สิบเอ็ดปี
เฝ้าเฮ็ดเฝ้าเฝ้าเฮ็ดโอ้ย
ในการสร้างคนสร้างพระสร้างเยาวชนสร้างชาติ
ฝนใหญ่สิมาน้ำสิมาสิบ่ทันแรง
สร้างศาสนทายาท นะเพื่อพัฒนา
แดง โอ้ยมีงานเฮ็ดอยู่พุ่นบ่พา
ประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรือง
ตะพอนบ่ไปหาปูดอกเว้ย
เพราะฉะนั้นในการนี้ก็ได้มีการ
ตะพอนบ่ไปหาปูดอก
ทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่บูรพาจารย์ผู้ล่วงลับ นะในการนี้ก็ขออนุโมทนา
อันนี้คือฝายแกนดินซีเมนต์ ออกแบบโดยกรมโยธาธิการและผังเมือง ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ ในโครงการ พัฒนาพื้นที่ต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตรตามแนวพระราชดำริ พื้นที่อยู่ที่คลองห้วยงิ้ว บ้านวังอ่อตำบลหัวดอนอำเภอกระนวนจังหวัดอุบลราชธานี